สอนทำชุดลูกเสือเนตรนารีศูนย์ Robux ง่ายๆ อันดับแรกให้ทุกคนแคปรูปชุดจากตรงนี้ และนำไปตัดขอบให้เป็นสี่เหลี่ยมพอดีกับชุด ถ้าหากทุกคนอยากได้รูปภาพที่คมชัด หรือต้องการเลือกดูชุดอื่นๆเพิ่มเติม ให้เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา และทำตามวิธีนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ให้ทุกคนเข้าไปในแอปวาดรูประบายสีที่ตนเองถนัด เราเนี่ยก็จะใช้เป็นแอป ibis Paint นะสำหรับวิธีการนำเข้ารูปภาพในแอป ibis Paint ให้ทุกคนกดที่รูปบวก จากนั้นกดที่คำว่านำเข้ารูปภาพ และเลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อทุกคนอยู่ที่หน้านี้แล้ว ให้กดที่กลุ่มโฟลเดอร์ตรงนี้ จากนั้นเปลี่ยนคำว่าธรรมดา เป็นคำว่าเบลอแนวเส้น ต่อมานะคะ ให้กดที่รูปบวกเพื่อเพิ่ม layer และลากมาไว้ทางด้านล่าง จากนั้นให้ทุกคนระบายสีหรือตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามใจชอบเลยค่ะ อย่าลืมระบายสีผิวกันด้วยนะ เมื่อทุกคนระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่รูปลูกศรตรงนี้ จากนั้นกดคำว่าบันทึกรูปภาพ และกดตกลง เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการเตรียมรูปภาพค่ะ ต่อมาให้ทุกคนเข้ามาในเกม Roblox กดที่คำว่าเพิ่มเติมทางด้านขวาล่าง จากนั้นกดที่คำว่าสร้างสรรค์ และกดที่คำว่า Creation ต่อมาให้กดที่ Avatar Item จากนั้นเลือกคำว่า Classic และกดที่คำว่า Upload Asset กดที่ Upload เพื่อวางรูปภาพที่เราได้ระบายสีมาแล้ว จากนั้นให้ทุกคนใส่ชื่อและคำอธิบายของตัวเองให้เรียบร้อย สามารถใส่เป็นภาษาไทยได้นะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนกับเรานะ เพราะว่าถ้ามีคนใส่เหมือนกันเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวจะทำไม่ได้เอานะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เลื่อนลงมาทางด้านล่าง และกดที่คำว่า Upload เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า เสื้อที่เราทำมานะคะ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่เสื้อยืดคลาสสิก หรือว่า Classic T-shirt นั่นเองค่ะ เราจะเปลี่ยนสีของลำตัวและขาให้เป็นสีเขียวเข้ม เสมือนว่าเป็นเสื้อและกระโปรง โดยการกดเข้าไปที่ลำตัวและศีรษะ จากนั้นกดที่สีผิว กดที่ขั้นสูง และเลือกส่วนที่ต้องการเปลี่ยนสี จากนั้นกดสีที่ต้องการได้เลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดลูกเสือและเนตรนารี ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์บอกกันให้รู้บ้างนะ แต่ถ้าอยากกินช็อกโกแลตฉ่ำๆต้องโปโกโร่
ช็อกเยิ้มฉ่ำมาก
สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา บอกเลยว่าถ้าได้ลองแล้วจะติดใจ